สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง LFCG8 เล่าข่าวหงส์นะครับ Channel ทาง YouTube ครับ อยู่กับผมออสเหมือนเดิมครับ คลิปนี้นะครับก็มาพรีวิวเกมสุดสัปดาห์นะครับ ที่จะแข่งกันในเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เกมลีกเนี่ยไม่มีการแข่งขัน เพราะว่าเว้นไว้ให้กับทีมชาตินะครับในการแข่งขันคัดเลือกนะครับฟุตบอลโลกนะครับ ก็ห่างไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ รู้สึกอาการจะลงแดงครับ ไม่ได้ดูบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็กลับมาแล้วครับพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ มีเกมพรีเมียร์ลีกแล้วก็รวมถึงลีกอื่นๆในยุโรปด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงหลายประเทศที่กลับมาเตะเกมลีกกันนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเวทีพรีเมียร์ลีกเป็นหลักแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะเกมหงส์แดงของเรานะครับ ว่าสุดสัปดาห์นี้นะครับจะต้องเจอกับใครนะครับ ผมก็จะพูดถึงทั้ง สิบ คู่เลยนะครับ ก็จะไล่เรียงกันไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูลึกๆนะครับในเกมของลิเวอร์พูลของเราแล้วกันนะครับวันเสาร์นะครับที่ สิบเอ็ด นะครับก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นเกมใน match day ที่สี่นะครับเป็นเกมที่สี่ของลีกแล้วนะครับ วันเสาร์เนี่ยจะมีเตะด้วยกันทั้งหมด แปด คู่นะครับเพื่อนๆเตะกันค่อนข้างเยอะครับ ก็ไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ คู่แรกเนี่ยนะครับจะเตะกันในเวลา หกโมงครึ่งนะครับก็เริ่มกันเร็วเลยครับก็เป็นคริสตัลพาเลซครับที่จะเปิดบ้านรับจ่าฝูงอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับซึ่งแข่งมา สาม นัดนะครับสเปอร์เนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครนะครับเก็บ เก้า คะแนนเต็มนะครับนำโด่งเป็นจ่าฝูงนะครับเป็นทีมเดียวตอนนี้นะครับที่ยังไม่แพ้ใครนะครับไม่เชิงไม่ใช่ครับต้องบอกว่า <laughs> เป็นทีมเดียวที่ชนะรวดมาสามมาสามแมตช์แรกนะครับก็มี เก้า คะแนนเต็มนะครับก็จะไปเยือนคริสตัลพาเลซในเวลา หกโมงครึ่งนะครับแล้วก็ในเวลาสามทุ่มนะครับของคืนวันเสาร์เนี่ยจะมีเตะด้วยกันทั้งหมดอีกหกคู่นะครับสามทุ่มของวันเสาร์นี้มีเตะพร้อมกันหกคู่นะครับไล่เรียงกันมีอาร์เซนอลนะครับจะเปิดบ้านรับนอริชซิตี้นะครับซึ่งคู่นี้นี่ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าทั้งนอริชนะครับแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยสามนัดที่ผ่านมาแพ้รวดเลยครับยังไม่มีคะแนนทั้งสองทีมแล้วก็โดยเฉพาะนะครับอาร์เซนอลนะครับเกมนี้เปิดบ้านรับนอริชเนี่ยนะครับถ้าหากถ้าหากนะครับสมมตินะครับถ้าอาร์เซนอลโอเค ถ้า ชนะได้ก็รอดตัวนะครับ <laughs> ก็ ก็ถือว่า ชนะในบ้านนะครับแล้วก็เป็นเกมแรกที่จะเก็บสามคะแนนได้ก็น่าจะลดความกดดันให้กับอาร์เตต้านะครับแต่ว่าถ้า ถ้าหลุดเสมอเนี่ยนะครับผมก็ยังมองว่าน่าจะสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดหลุดแพ้นอริชขึ้นมาเนี่ยอันนี้เดือดร้อนแน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลก็ อยู่จมบ๊วยแล้วครับที่อันดับยี่สิบนะครับส่วนนอริชเนี่ยอยู่สิบเก้านะครับก็ถือว่า เป็นการพบกันระหว่างอันดับสิบเก้า ยี่สิบนะครับก็มาดูกันนะครับว่าอาร์เซนอลจะเอาตัวรอดในเกมนี้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่านะครับความเป็นอาร์เซนอลเนี่ยยังไงก็ น่าจะมีชัยในบ้านนะครับนัดนี้ ต้องมีสามคะแนนให้ได้ครับสำหรับแฟนปืนใหญ่ก็เอาใจช่วยนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับเวลาสามทุ่มก็จะเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็จะเปิดบ้านรับ ไบรตันนะครับเบรนท์ฟอร์ดนี่ก็เป็นน้องใหม่ที่ดูดีครับอยู่อันดับที่สิบนะครับส่วน ไบรตันนี่ก็อยู่อันดับที่แปดนะครับ คู่นี้นะครับก็น่าจะดูออกสูสีครับแต่ ความเป็น เบรนท์ฟอร์ดที่เป็นน้องใหม่เนี่ยครับไฟแรงอยู่แล้วก็เล่นในบ้านด้วยเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้น่าจะน่าจะมีแต้มนะครับมองว่ามีแต้มไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อีกคู่หนึ่งเป็นเลสเตอร์นะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็ อยู่ในอันดับที่เจ็ดนะครับส่วนเลสเตอร์เนี่ยก็อยู่ในอันดับที่เก้านะครับ ฟอร์มการเล่นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าแมนซิตี้ อย่างแย่สุดก็น่าจะหลุดเสมอครับน่าจะแพ้แพ้ยากนะครับ แต่อาจจะมีสามคะแนนครับอาจจะบุกไปชนะเลสเตอร์ได้เหมือนกันนะครับ คู่ต่อมาเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านรับนิวคาสเซิลนะครับซึ่ง คู่นี้เนี่ยครับผมเชื่อว่า แมนยูเล่นในบ้านนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลนี่ก็ผลงานยังไม่ค่อยดีครับแข่งมาสามนัดนำเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ คิดว่าน่าจะไม่น่ารอดมาจากโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับคิดว่าแมนยูน่าจะเก็บสามคะแนนได้แบบสบายๆนะครับ อีกคู่หนึ่งเวลาสามทุ่มนะครับก็จะเป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านรับ รองจ่าฝูงอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเวสต์แฮมนี่ต้องบอกว่า สามนัดแรกนี่ฟอร์มดีจริงๆนะครับ อ๋อต้องไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับซึ่งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย สามนัดที่ผ่านมายังไม่ชนะเลยนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับเกมนี้เล่นในบ้านเนี่ย น่าจะต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับต่อให้ต้องเจอกับรองจ่าฝูงอย่างเวสต์แฮมเนี่ยผมว่าเซาท์แฮมป์ตันน่าจะไม่น่าจะถึงแพ้นะครับอย่าง อย่างแย่สุดก็น่าจะมีแต้มนะครับอาจจะเสมอในบ้านนะครับแต่คิดว่าน่าจะแพ้ยากนะครับ อีกคู่หนึ่งตอนสามทุ่มครับวัตฟอร์ดนะครับจะเปิดบ้านรับวูฟแฮมตันนะครับ วัตฟอร์ดเนี่ยตอนนี้อันดับของเขาอยู่ในอันดับที่สิบสองนะครับ ชนะหนึ่งแพ้สองนะครับส่วนวูฟเนี่ยนะอาการล่อแร่ครับเพราะว่าสามนัดที่ผ่านมายัง ไม่มีแต้มนะครับแพ้รวดสามนัดนะครับมี ศูนย์คะแนนนะครับเหมือนกับนอริชและก็อาร์เซนอลนะครับ การไปเยือนวัตฟอร์ดเนี่ยนะครับผมมองว่าคู่นี้ถึงแม้ว่าวูฟเนี่ยนะครับ อาจจะแพ้มาสามนัดรวดแต่ว่าการพ่ายแพ้ของวูฟเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าไม่ไม่ได้เป็นการพ่ายแพ้ที่สู้ไม่ได้นะครับก็ต้อง ต้องบอกว่าฟอร์มของวูฟเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะแต่ว่าอาจจะ อาจจะช่วงแรกอาจจะ ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับผมคิดว่า วูฟไม่น่าแพ้สี่นัดรวดนะครับผมผมมองว่า เกมนี้ยังไงวูฟเขามีแต้มนะครับเพื่ออาจจะบุกไปชนะวัตฟอร์ดด้วยซ้ำนะครับอันนี้เป็น เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับส่วนวัตฟอร์ดเนี่ยก็ เล่นในบ้านนะครับก็ ก็น่าจะ น่าจะ เต็มที่นะครับ มองว่าคู่นี้มีโอกาสเสมอสูงครับสำหรับผมนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับวันเสาร์คู่ดึก นะครับห้าทุ่มครึ่งครับก็จะเป็นเชลซีครับเปิดบ้านรับแอสตันวิลล่านะครับ เชลซีเนี่ยตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สี่นะครับส่วน วิลล่าเนี่ยก็อยู่อันดับสิบเอ็ดนะครับ คู่นี้นะครับยังไงก็ น่าจะเป็นสามแต้มของเชลซีนะครับยังไงเชลซีไม่น่าพลาดนะครับสามแต้มในบ้านนะครับ นั่นก็เป็น แปดคู่ในวันเสาร์นะครับแล้วก็ข้ามมาวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่สิบสอง ก็จะเป็นลิเวอร์พูลของเรานะครับที่ต้องออกไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดนะครับในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ วันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งนะครับเราก็ ตั้งตานะครับเชียร์ลิเวอร์พูลของเรานะครับสี่ทุ่มครึ่งต้องออกไปเยือนลีดส์นะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับจะเป็นเกมตกค้างนะครับ เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านรับเบิร์นสลีย์นะครับตีสองนะครับใน คืนวันจันทร์นะครับตีสองเนี่ยเอเวอร์ตันกับเบิร์นสลีย์เนี่ย ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเบิร์นสลีย์อยู่อันดับสิบหกสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยอยู่ในอันดับที่หกนะครับยังไม่แพ้ใครด้วยนะครับชนะมาสองเสมอหนึ่งคิดว่า เบิร์นสลีย์น่าจะ น่าจะชนะเอเวอร์ตันยากครับอย่างอย่างดีสุดครับของเบิร์นสลีย์ก็น่าจะบุกไปแบ่งแต้มนะครับเอเวอร์ตันแพ้ยากจริงในบ้านนะครับ มองว่ามีโอกาสชนะในบ้านสูงครับก็ต้องดูว่าจะได้ประตูเร็วไหมหรือว่าเบิร์นสลีย์เนี่ยจะจะตั้งรับและรอสวนหรือเปล่าหรือยังไงนะครับยังไงแต่ผมเชื่อว่าเกมเนี้ยนะฮะผมยังไงก็มองว่าเอเวอร์ตันแพ้ยากครับอย่างแย่สุดก็หลุดเสมอนะครับ โอเคนั่นก็เป็นสิบคู่ในสุดสัปดาห์นี้นะครับเสาร์อาทิตย์ของพรีเมียร์ลีกนะครับทีนี้เรามา ดูคู่ของเรานะครับลิเวอร์พูลที่จะแข่งกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับในวันอาทิตย์ ต้องบอกว่า ผมไปอัปเดตนะครับสถานการณ์ของนักเตะ ของเราเนี่ยนะครับ ตอนนี้นักเตะที่ออกไปรับใช้ชาตินะครับก็คือไปแข่งในแมตช์ คัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยครับก็ทยอยกันกลับมาแล้วก็ ก็การซ้อมล่าสุดนะครับ ก็ ทุกคนก็ปกติดีนะครับแต่ว่า อาจจะมีภาพข่าวนะฟานไดมีอาการบาดเจ็บในช่วงที่เราเห็นจากสื่อนะครับแต่ว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสโมสรก็ ชี้แจงนะครับบอสก็ออกมาแถลงเองเลยว่า เอ่อ ออกมาให้ข่าวเองเลยนะครับว่าฟานไดเนี่ยฟิตสมบูรณ์ดีนะครับไม่ได้มีการบาดเจ็บอะไรรบกวนแต่อย่างใดนะครับ พร้อมที่จะ ลงเล่นในเกมสุดสัปดาห์นี้แน่นอนนะครับ ส่วนฮาวิเอเลียตนะครับ ไอ้หนูตัวเก่งของเราเนี่ยนะครับ ที่มีข่าวว่าถอนตัวแล้วก็มีการบาดเจ็บเนี่ยนะครับ เช็คข่าวมาล่าสุดเนี่ยก็รู้สึกว่า จะพร้อมสำหรับเกมสุดสัปดาห์นี้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆยังไงก็ต้องรอดูว่าบอสเนี่ยจะจะส่งฮาวิเอเลียตนะครับในเกมสุดสัปดาห์ที่จะเจอกับลีดหรือเปล่านะครับ ส่วน นักเตะแซมบ้านะครับสามตัวที่เป็น key man สำคัญของเราเนี่ยนะครับ ไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูนะครับอลิสันเบเกอร์ฟาบินโญแล้วก็รวมถึงฟิเมโนที่มีการบาดเจ็บเนี่ยนะครับที่ ทั้งสามคนเนี่ยเขาไม่ได้เดินทางไปร่วม ทีมชาตินะครับในเกม การคัดบอลโลกเนี่ยนะครับก็ทำให้มีโอกาสที่จะ ถูกระงับนะครับถูกแบนไม่ให้แข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะครับซึ่ง มีความเป็นไปได้สูงครับที่สามคนเนี่ยจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมที่ต้องไปเยือนลีดนะครับ ก็ทีนี้ ก็ต้องดูว่าบอสเนี่ยจะ จะจัดตัวผู้เล่นยังไงหรือจะจัดแผนการเล่นแบบไหนถ้าไม่มี อาริสันเบเกอร์นะครับฟาบินโญแล้วก็รวมถึงฟิเมโนในเคสของฟิเมโนเนี่ยผมมองว่า อาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยก็น่าจะยังไม่พร้อมที่จะให้เขาเล่นในเกมที่ ที่ต้องไปเยือนลีดยูไนเต็ดนะครับซึ่งนั่นก็น่าจะน่าจะ คือถึงแม้ว่าฟาบินเอ่อฟิเมโนเนี่ยจะไม่โดนแบนหรือโดนระงับเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีส่วนร่วม กับลีดเนี่ยน้อยมากนะครับอาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ มาดู ตัวที่หายไปคืออลิสันเบเกอร์เนี่ยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประตูมือสองที่ได้ ลงทำหน้าที่แทนนะครับก็คือเควินคาเลเฮอร์นะครับแต่ว่าก็มีข่าวมาว่าอาเดรียนเนี่ยก็ ฟอร์มดีมากนะครับในการฝึกซ้อมเนี่ยก็ไม่แน่ว่าจะเบียด เคเลเฮอร์ขึ้นมาหรือเปล่าแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นเคเลเฮอร์มากกว่านะครับ ส่วนตรงกลางที่ไม่มีฟาบินโญเนี่ยผมคิดว่าทั้งเตียโก้และก็เฮนเดอร์สันน่าจะ น่าจะลงมาเติมเต็มได้นะครับในในแดนกลางนะครับ แล้วก็แฮร์รี่เอเลียตเนี่ยก็อาจจะ อาจจะ ถ้าเขาไม่ได้เจ็บมากเนี่ยนะครับอาจจะมีสำรอง นะครับคิดว่าน่าจะน่าจะลงตัวจริงค่อนข้าง ค่อนข้างยากอยู่อันนี้ในทัศนะของผมนะครับนี่เล่าให้ฟังก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีว่าสื่อว่ายังไงนะครับ โอเค ลิเวอร์พูลนะครับกับลีดเนี่ยนะครับ หกนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นลิเวอร์พูลชนะไปสี่นะครับแล้วก็เสมอสองนะครับลีดเนี่ย ยังไม่ คือฟอร์มที่เจอเราเนี่ยยังไม่ดีนะครับไม่ดีทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านเลยนะครับ การเล่นนะครับ ของลีดเนี่ยไปดูฝั่งลีดด้วยกันนะครับให้เกียรติทางเจ้าบ้านจะเล่นในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูนี่ก็เป็น เอียนแมสเซียร์นะครับคู่เซนเตอร์ก็เป็นคูเปอร์กับ ลอเรนเต้นะครับแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นดักลาสนะครับดัลลัสนะครับแล้วก็แบ็กขวาเป็น ลูเก้อาเจลิงนะครับ ลุกอาเจลิงนะผมอ่านไปลูเก้ไปได้นะครับลุกอาเจลิงส่วนตรงกลางตัวรับนะครับก็จะเป็น ทางเควินฟิลิปนะครับ สี่ตัวนะครับที่เป็นตัวรุกก็จะมี ไทเลอร์โรเบิร์ตนะครับแล้วก็แมทเทอัส คูสคริสนะครับคริส ออกเสียงยากพอสมควร นะครับแล้วก็ริมเส้นนะครับก็จะเป็นแดเนียลเจมส์ที่ ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะได้ลงเลยในเกมนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น แจ็คแฮร์ริสันนะครับศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็น ศูนย์หน้าตัวเป้าตัวเก่งของเขานะครับคือแพทริกแบมฟอร์ดนะฮะนี่ก็เป็นระบบของลีดนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ทีนี้มาดูฝั่งลิเวอร์พูลของเรากันบ้างนะครับว่าเราจะเล่นในระบบไหนถ้าเราต้องขาดทั้งฟาบินโญ่ฟิมิโน่แล้วก็อาริสันนะครับ สื่อเนี่ยก็คาดการณ์นะครับว่าจะเป็นเควินคาเลเฮอร์นะครับลงมาเฝ้าเสาแทนอลิสันเบเกอร์นะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กนี่โอ้โหช่วงนี้เป็นใครไปไม่ได้ครับฟอร์มดีทั้งสองคนเลยนะครับ ปราการหลังตัวจริงของเราทั้งคู่นะครับโจเอลมาติปแล้วก็ฟานไดนะครับก็จะยืนจับคู่กันนะครับ แบ็คขวาแน่นอนเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยสื่อให้เป็นโรเบอร์สันนะครับ แต่ว่าใน ตามรายงานเนี่ยนะครับเขาแจ้งว่าทางคอสตาซิมิกาสเนี่ยมีผลงานที่ดีมากๆนะครับ กับทีมชาติกรีซนะครับในแมตช์ เมื่อสัปดาห์ที่มีเกมทีมชาติเนี่ยนะครับคือคอสตาเนี่ยโชว์ฟอร์มมาค่อนข้างแจ่มมาก ก็สื่อก็ตั้งประเด็นว่าอาจจะ บอสนะครับอาจจะมีความลำบากใจที่จะเลือกระหว่างโรเบอร์สันกับซิมิกาสนะครับแต่ว่า โดยตามหลักแล้วเนี่ยนะครับถ้าทั้งโรเบอร์สันและก็ซิมิกาสไม่มีอาการบาดเจ็บทั้งคู่เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นโรเบอร์สันนะครับที่จะได้ลงนะเพราะว่าในฐานะที่เป็นตัวจริงตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับเว้นแต่ว่าเขาจะ ไม่ฟิตหรือมีการบาดเจ็บหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็อาจจะเป็นซิมิกาสแต่ถ้า สมบูรณ์ทั้งคู่เนี่ยยังไงก็น่าจะเป็น แอนดรูโรเบอร์สันนะครับน่าจะลงมาทำ หน้าที่เป็นแบ็กซ้ายตัวจริงนะครับในเกมที่เจอกับลีด ตรงกลางนะครับของเราสามตัวเนี่ยนะฮะ สื่อเนี่ยนะครับก็ให้เป็นเฮนเดอร์สันนะครับยืนตรงกลางอันนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ จากทัศนะของผมนะครับเห็นด้วยกับสื่อนะฮะก็น่าจะลงมาแทนฟาบินโญ่นะครับ เอ่อ ทั้งขวาเนี่ยนะครับสื่อให้เป็นฮาวิเอเลียตนะครับลงมา แต่ทั้งนี้ผมไม่แน่ใจว่าอาการบาดเจ็บของเอเลียตจะจะจริงไหมมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือว่าจะจะไม่ใช่อาการเจ็บจริงแต่ว่าอาจจะปล่อยเข่ามาเฉยๆนะครับ คือถ้า สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะเป็นฮาวิเอเลียตครับน่าจะลงในพื้นที่ตรงกลางทางฝั่งขวานะครับ ส่วนทางฝั่งซ้ายเนี่ยสื่อมองว่าเป็นติอาโก้นะครับแต่ ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นนาบีเกต้าน่าจะดูดีกว่านะครับผมมองว่าเกต้าน่าจะ น่าจะดีกว่าในในความเห็นผมนะครับผมมองว่าถ้าเป็นเกต้าเนี่ยน่าจะน่าจะดูโอเคกว่านะครับส่วนเตียโก้เนี่ยก็อาจจะสำรองเฮเดอร์สันหรือไม่ก็อาจจะ มาคุมเกมแทนเอเลียตก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าที่เห็นตรงนี้เนี่ยสื่อก็ให้เป็นเตียโก้นะครับ สามตัวรุกแน่นอนนะครับฟิเมโนขาดหายไปก็ตัวที่จะเล่นแทนฟิเมโนก็คือเดโก้โจต้าแล้วก็ขนาบข้างนะครับทาง ซ้ายเนี่ยก็เป็นมาเน่ทางขวาก็เป็นซาร่านะครับเหมือนเดิมนะครับในนี้ก็เป็น สี่ สาม สาม นะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คิดว่านะครับจะได้เล่นกับลีดนะครับ ไปดู สกอร์แล้วกันนะครับเพื่อนๆสกอร์ที่คาดนะครับ เอาเป็นในฐานะของ แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ ผมผมมองว่า ลีดเนี่ยก็ ก็มีผลงานที่ดีแล้วก็เล่นเล่นในบ้านดีด้วยนะครับ เอ่อ ตัวรุก แผนการเล่นนะครับ อะไรต่างๆของลีดเนี่ยนะผม ผมก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับ แม้ว่าสามนัดที่ผ่านมาเนี่ยจะยังหาชัยชนะไม่เจอนะครับจะเป็นเสมอสองแพ้หนึ่งเนี่ย แต่ว่าการไปเยือนลีดเนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายอยู่พอสมควรนะครับ แต่ด้วยความเป็นลิเวอร์พูลครับแล้วก็ จากฟอร์มที่ผ่านมามันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็การมีมาติปกับฟานไดยืนคุมเป็นเซนเตอร์ตรงกลางนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายขวาแล้วก็เป็นตัวจริง ที่ไม่ใช่ตัวจริงก็คือผู้รักษาประตูนะครับซึ่งผมมองว่าแคลเลเฮอร์ก็ อาจจะ อาจจะไม่ได้ห่างกับอลิสันมากเท่าไหร่นะครับ เผลอๆการใช้เท้าเล่นเนี่ยจะสูสีหรือว่าจะดูดีกว่าอลิสันเบเกอร์ด้วยซ้ำนะครับ ขยับมาตรงตรงกลางเนี่ยนะครับการขาดหายไปไปของฟาบินโญเนี่ยนะครับก็อาจจะมีผลเล็กน้อยนะแต่ผมมองว่ายังไงตรงกลางเราก็ดูดีกว่ามากแล้วก็โดยเฉพาะแผงแผงตัวรุกเนี่ย ผมมองว่ายังไงเราน่าจะชนะได้นะครับอาจจะ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง อะไรเงี้ยน่าจะน่าจะชนะเบียดเบียดนะครับผมมองว่ายังไงก็ ก็เราก็น่าจะเก็บสามคะแนนได้นะครับ อันนี้อันนี้ในทัศนะของเด็กหงส์นะฮะทีนี้ไปดูสื่อนะครับ สื่อเนี่ยนะครับสื่อมองว่าจะเสมอกัน สองสอง นะครับสื่อบอกว่าอาจจะออกลูกเสมอ สองสอง แต่ผมมองว่า ถ้าให้เสมอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง เนี่ยผมมองว่าโอกาสที่จะเสมอจะเสมอ สอง สอง เนี่ยยากมากนะครับมีโอกาสเสมอ ศูนย์ ศูนย์ มากกว่า หรือไม่ก็ หนึ่ง หนึ่ง มากกว่าแล้วก็ถ้าจะมีเปอร์เซ็นต์เสมอเนี่ยผมมองว่า น่าจะไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเราชนะแล้วกันนะครับแต่โอกาสที่ ลีดจะชนะเราเนี่ยผมว่ามีประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ก็ต้องบอกว่าผม ผมให้ทัศนะในแบบที่เป็นเด็กหงส์นะครับ <laughs> อันนี้ก็อย่า ถ้าจะให้เป็นกลางเนี่ยอันนี้ต้องออกตัวว่าผม ผมทิ้งความเป็นเด็กหงส์ไม่ได้จริงๆนะครับยังไงก็อาจจะให้ทัศนะในแบบเป็นกลางค่อนข้างลำบากนะครับอันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อน นะครับยังไงก็ตามดูครับวันอาทิตย์นะครับ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ติดตามชมมาได้ครับเพื่อนๆแล้วมาดูกันว่าผลงานเราจะออกมาแบบไหนนะครับ แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆโปรแกรมของเราในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักจริงๆครับ เดือนกันยายนเนี่ยนะครับเรามีโปรแกรมที่ต้องเตะนะครับถึงหกนัดนะครับนี่วันที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยครับนับจากสิบสองไปเลยนะครับก่อนหน้านี้ไม่นับนะครับ หกนัดหลังจากนี้ครับแล้วก็ยังจะมีเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ในวันพุธนะครับ ดึกวันพุธเนี่ยนะครับที่ต้องเปิดบ้านรับ เอ ซี มิลานนะครับนั่นก็เป็นหนึ่งในหกนัดของเดือนนี้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า โปรแกรมค่อนข้างชุกและก็โหดพอสมควรนะครับ ก็ เล่นกับลีดวันอาทิตย์ใช่ไหมครับแล้วก็กลางสัปดาห์ไปเจอเปิดบ้านรับมิลานนะครับแล้วก็ สุดสัปดาห์ก็เปิดบ้านรับคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็ยังจะมีเกม เอ่อน่าจะเป็นเกมบอลถ้วยเล็กอะนะครับคาราบาวคัพหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะน่าจะเป็นคาราบาวคัพนะครับคาราบาวคัพ ก็ต้องไปเยือนเอ่อนอริชซิตี้นะครับในวันอังคารนะครับก็ดึกวันอังคารนะครับ แล้วก็ หลังจากหลังจากเตะเกมกลางสัปดาห์กับนอริชแล้วเนี่ยนะครับ สุดสัปดาห์ก็ต้องไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ติดติดกันเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ กลางสัปดาห์นะครับหลังจากเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับวันอังคารถึงวันอังคารก็ต้องไปเยือนปอร์โต้อีกโอ้โหต้องบอกว่า นี่มันเป็นโปรแกรมโหดจริงๆสำหรับสำหรับลิเวอร์พูลของเราในเดือนกันยายนนี้นะครับ ยังไงก็ ติดตามกันนะครับคือถ้ามองในเรื่องดีก็เอามีโอกาสได้ดูลิเวอร์พูลของเราเนี่ยหลายนัดหน่อยในเดือนหนึ่งนะครับเตะกันหกนัดก็สนุกดีครับติดตาม ชม ทีมโปรดนะครับของเราเนี่ยแข่งแต่ว่าถ้ามองอีกมุมนึงก็โอ้โหมันจะมันจะติดกันไปแล้วก็มันอาจจะส่งผลต่อความล้าของนักเตะแล้วก็อาจจะส่งผลต่อผลการแข่งขันก็ได้ นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่า ด้วยขุมกำลังนะครับที่เรามีอยู่แล้วก็ แล้วก็รูปแบบการเล่นเนี่ยแล้วก็การวางเกมเนี่ยผมมองว่ายังไงเราจะผ่านไปได้นะครับที่จริงถ้าจะมอง มีนัดไหนที่หนักๆไหมเนี่ยผมมองว่าอาจจะมีเกมแชมเปี้ยนลีกกับมิลานนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็พาเลสนอริชก็ไม่น่าหนักแล้วก็มีอีกแมตช์นึงก็คือไปเยือนปอร์โต้ในแมตช์สุดท้ายของ ของเดือนนี้นะก็คือวันอังคารยี่สิบแปดนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะหนัก ส่วนในเกมลีกเนี่ยโอเคอาจจะเน้นหน่อยนะครับก็สำคัญอยู่พอสมควรก็สำคัญเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ เป็นทีมที่ไม่ได้ถือว่าติดในอันดับ top ๆของของลีกนะครับไม่ได้เจอพวก เก่งๆ top ๆช่วงนี้ก็ก็ถือว่า อย่างโชคดีนะครับที่จะเจองานเบากว่าการที่ต้องไปเจอพวก เอ่ออะไรครับแมนซิตี้แมนยูสเปอร์อะไรพวกนั้นนะครับหรือแม้กระทั่งเอเวอร์ตันหรือแม้กระทั่งพวกเลสเตอร์นะครับก็ถือว่าชนกับทีมกลางๆค่อนมาข้างล่างเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เอาละครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับเพื่อนๆยังไงเดี๋ยว วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรากลับมาอัปเดตนะผลการแข่งขันในเกมสุดสัปดาห์แล้วก็ อาจจะมีพรีวิวนะครับเกมที่ จะต้อง เปิดบ้านรับมิลานนะครับเดี๋ยวก็มาคุยกันครับในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากนะครับติดตามช่องด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเข้าไปดู ในเพจนะครับ Facebook ด้วยนะครับ LFCG8 นะครับในนั้นผมก็จะอัปเดตข่าวแล้วก็เขียนบทความนะครับ สนุกๆนะครับให้เพื่อนๆได้อ่านนะครับยังไงก็ฝากติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ